สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก ที่เท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ คริสตี้และเจสันชีต คริสตี้และเจสัน พวกเขาทั้งคู่อายุเท่ากัน ทั้งคู่มีอายุ สี่สิบสอง ปี ในปีที่เกิดเหตุ คริสตี้และเจสัน พวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานาน พวกเขาเรียนชั้นมัธยมปลายมาด้วยกัน พวกเขาทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาก่อน ก่อนที่ทั้งคู่จะตกลงคบหาเป็นแฟนกัน เพื่อนๆของทั้งคู่ต่างบอกว่าพวกเขาทั้งคู่เป็นคู่รักที่เหมาะสมกันเป็นอย่างมาก ทั้งคู่วางแผนที่จะสร้างอนาคตด้วยกัน แล้วในที่สุดเจสันได้ขอคริสตี้แต่งงาน ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันสองคน ลูกสาวคนโต เธอชื่อเทเลอร์ ลูกสาวคนเล็ก เธอชื่อเมดิสัน พวกเธอทั้งคู่มีอายุห่างกันห้าปี เด็กสาวทั้งคู่จะสนิทกันมาก ถึงแม้ว่าพวกเธอจะอายุห่างกันก็ตาม คริสตี้เป็นคุณแม่ที่ชอบเล่นเฟซบุ๊กเป็นอย่างมาก เธอชอบโพสต์รูปครอบครัวของตัวเอง โดยเฉพาะลูกสาวสองคนของเธอ ภาพที่เธอโพสต์ส่วนใหญ่เป็นภาพครอบครัวที่ดูดีและมีความสุข เธอจะเขียนข้อความถึงลูกสาวที่น่ารักของเธอเพื่อให้เพื่อนๆครอบครัวและผู้คนบนเฟซบุ๊กได้เห็นความน่ารักของพวกเธอทั้งสองคน เมดิสัน ลูกสาวคนสุดท้อง เธอมีอายุ สิบเจ็ด ปีในตอนนั้น เธอกำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และเธอทำงานพิเศษช่วงเย็นไปด้วย ในขณะที่เทเลอร์ลูกสาวคนโต ในตอนนั้นเธอมีอายุ ยี่สิบสอง ปี เธอทำงานเป็นครู และในเวลาว่างเทเลอร์ยังวาดรูปขายอีกด้วย เทเลอร์มีคู่หมั้นแล้ว และเธอกำลังจะแต่งงานกับเขา เทเลอร์และเมดิสัน พวกเธอทั้งคู่เป็นเด็กสาวที่มีความประพฤติดี และพวกเธอมีนิสัยน่ารัก พวกเธอทั้งคู่รักพ่อแม่ของพวกเธออย่างมาก เพื่อนบ้านบอกว่าคริสตี้เป็นแม่ที่ใจดี เธอรักลูกสาวสองคนของเธอเป็นอย่างมาก และเจสันนั้นเขาเป็นพ่อและเป็นสามีที่ดีเช่นกัน เขาดูแลลูกและภรรยาเป็นอย่างดีเท่าที่เขาจะทำได้ ในช่วงต้นปี สองพันสิบสอง คุณปู่อันเป็นที่รักของคริสตี้ได้ถึงแก่กรรม การสูญเสียคุณปู่อันเป็นที่รักนี้ทำให้คริสตี้ตกอยู่ในภาวะโรคซึมเศร้า เธอสนิทและรักคุณปู่ของเธอมาก การสูญเสียคุณปู่นี้ได้สร้างบาดแผลในใจให้คริสตี้ และยังไม่ทันที่เธอจะทำใจเรื่องการสูญเสียคุณปู่ หลังจากนั้นไม่กี่เดือนต่อมา การสูญเสียได้เกิดขึ้นอีกครั้ง และในครั้งนี้มันมากเกินกว่าที่เธอจะสามารถรับมือกับมันได้ เธอได้สูญเสียคุณแม่ของเธอ แม่คือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคริสตี้ เธอพูดคุยเรื่องความสุขและความทุกข์ทุกเรื่องกับแม่ของเธอ การสูญเสียคุณแม่ในครั้งนี้ทำให้อาการโรคซึมเศร้าของคริสตี้เริ่มแย่ลงไปหนักกว่าเดิม และความสัมพันธ์ของเธอกับครอบครัวและเพื่อนๆก็แย่ลงไปเหมือนกัน เวลาได้ผ่านไปเกือบสี่ปีแล้วที่ปู่และแม่ของคริสตี้ได้เสียชีวิต เธอมีอาการแย่ลงไปเรื่อยๆ เธอมีอารมณ์แปรปรวนเกรี้ยวกราด เธอได้พยายามจบชีวิตตัวเองถึงสามครั้ง แต่เธอถูกช่วยไว้ได้โดยเจสันผู้เป็นสามีทุกครั้ง คริสตี้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าไม่มีใครเข้าใจการสูญเสียของเธอ การต้องรับมือกับการจากไปของคนอันเป็นที่รักมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากสำหรับเธอ การรับมือกับการสูญเสียคนที่รักไปของแต่ละคนมีไม่เท่ากันและไม่เหมือนกัน แต่สำหรับคริสตี้ดูเหมือนเวลาจะไม่สามารถช่วยให้เธอยอมรับถึงการสูญเสียได้ ในครั้งแรกเมื่อปู่และแม่ของคริสตี้เสียชีวิตสามีและลูกๆพยายามช่วยกันปลอบใจเธอ แต่เธอคิดไปเองคนเดียวตลอดเวลาว่าเจสันไม่เข้าใจความเจ็บปวดที่เธอกำลังเผชิญอยู่ ในเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบหก ความรักของพวกเขามาถึงทางตัน คริสตี้และเจสันพวกเขากำลังคุยเรื่องการหย่าร้าง หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมา ยี่สิบ ปี คริสตี้รู้สึกเจ็บแค้น เธอคิดว่าเจสันไม่เคยสนใจความรู้สึกของเธอ ในขณะที่เจสันรู้สึกว่าคริสตี้ เธอไม่พยายามยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่ปู่และแม่ของเธอเสียชีวิตไปนานแล้ว หลังจากที่ต้องทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้บ่อยๆ ความรักที่ทั้งคู่เคยมีให้กันก็เริ่มหมดลง ทั้งคู่ไม่เคยมีประวัติใช้ความรุนแรงต่อกัน นอกจากมีปากเสียงทะเลาะกันเท่านั้น อย่างไรก็ตามตั้งแต่ปู่กับแม่ของเธอเสียชีวิต คริสตี้ต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาอาการทางจิต และภาวะของโรคซึมเศร้ามาโดยตลอด เธอต้องใช้ยาจำนวนมากและหลายชนิดเพื่อระงับอาการของโรค แต่ไม่มีใครรู้ว่าเธอกินยาต่อเนื่องหรือไม่ และเธอก็เริ่มหันไปดื่มเหล้ามากขึ้น เธอคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเจสันไม่เข้าใจเธอ เธอเคยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองถึงสามครั้ง แต่เจสันก็ช่วยเธอไว้ได้ทุกครั้ง จริงๆแล้วเจสันไม่น่าช่วยเธอ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ต้องเจอเรื่องที่ทำให้เขาต้องจดจำไปตลอดชีวิตของเขา สามวันก่อนเกิดเหตุ คริสตี้ทะเลาะกับเทเลอร์ลูกสาวคนโต เทเลอร์กำลังเตรียมจัดงานแต่งงานของเธอกับคู่หมั้น ซึ่งงานจะถูกจัดขึ้นในอีกสี่วันก่อนเกิดเหตุ คริสตี้ยังไม่อยากให้เทเลอร์แต่งงาน พวกเขาแม่ลูกทะเลาะกันเรื่องนี้ เจสันมาได้ยิน เจสันได้พูดเข้าข้างลูกสาวคนโต เจสันยืนยันว่าคริสตี้ไม่มีสิทธิ์บังคับเทเลอร์ เพราะเธอมีอายุ ยี่สิบสอง ปีแล้ว และเธอมีหน้าที่การงานที่มั่นคง คือเธอเป็นครู เจสันได้บอกคริสตี้ว่าเทเลอร์มีสิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบของเธอ คริสตี้รู้สึกโมโหและโกรธจัด เธอรู้สึกขัดใจและเธอแค้นใจที่เจสันไม่เข้าข้างเธอ หลังจากทะเลาะกันเสร็จ พวกเขาทั้งหมดได้แยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเอง เจสันและเทเลอร์ไม่เคยรู้เลยว่ากำลังจะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี สองพันสิบหก คริสตี้ได้บอกเจสันและลูกสาวสองคนของเธอว่า เธอมีบางอย่างจะบอกกับทุกคน เจสันนั้นเขาคิดว่าคริสตี้ต้องการจะบอกกับลูกสาวสองคนของพวกเขา เรื่องที่ทั้งคู่กำลังจะหย่าร้างกัน เนื่องจากพวกเขายังไม่ได้บอกเรื่องนี้กับลูกๆทั้งสองคน หรือบางทีคริสตี้อาจต้องการขอโทษเทเลอร์ก็เป็นได้ ในช่วงบ่ายของวันนั้น ในห้องนั่งเล่น ทุกคนนั่งลงเพื่อพูดคุยกัน ทุกคนสังเกตเห็นความเคร่งเครียดบนใบหน้าของคริสตี้ จากนั้นคริสตี้ได้หยิบปืนออกมาจากใต้โซฟา ทุกคนมองด้วยความตกใจ ปืนกระบอกนั้นคริสตี้ได้มาจากปู่ของเธอ คริสตี้หันปืนยิงไปที่เทเลอร์หนึ่งนัด เจสันตะโกนให้เมดิสันรีบวิ่งหนีไป เจสันเอาตัวบังเทเลอร์ไว้ เขาพยุงลูกสาวคนโตขึ้น แล้วพาเธอวิ่งไปที่ห้องโถง คริสตี้วิ่งตามไปยิงเมดิสันลูกสาวคนเล็ก ซึ่งตอนนั้นเมดิสันกำลังโทรแจ้งตำรวจ เจสันพยายามตะโกนขอร้องให้คริสตี้หยุด โดยเขาได้ตะโกนบอกเธอว่าอย่าทำ พวกเธอเป็นลูกของพวกเรา แต่คริสตี้ไม่สนใจ หลังจากเธอยิงเมดิสันเสร็จ คริสตี้เดินเข้าไปใส่กระสุนปืน เจสันซึ่งพยุงเทเลอร์วิ่งออกมาถึงหน้าบ้านแล้ว คริสตี้ได้เดินตามออกมา เธอยิงเทเลอร์ไปอีกหนึ่งนัด เพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงปืน พวกเขารีบโทรแจ้งตำรวจทันที ผู้แจ้งรายงานว่าได้ยินเสียงปืนจากบ้านของเจสัน และเสียงของเจสันตะโกนว่าอย่าทำ พวกเขาเป็นลูกของพวกเรา เพื่อนบ้านอีกหลังก็โทรแจ้งตำรวจเหมือนกัน เมื่อพวกเขาได้ยินเสียงปืน ไม่ถึงสามนาที ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุอย่างรวดเร็ว คริสตี้ยิงเทเลอร์อีกครั้งโดยไม่สนใจตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งให้คริสตี้วางอาวุธ คริสตี้หันไปสบตากับเจสันผู้เป็นสามี เธอยกปืนขึ้น ในวินาทีนั้นตำรวจได้ยิงเธอหนึ่งนัด เพราะเจ้าหน้าที่ต้องการหยุดคริสตี้ คริสตี้เสียชีวิตทันทีตรงนั้น เทเลอร์และเมดิสันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยเฮลิคอปเตอร์ แต่น่าเสียดาย เทเลอร์เลนจบปริญญาตรี เธอได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เธอเป็นครูที่ดี เธอเสียชีวิตในวัย ยี่สิบสอง ปี เมดิสัน เธอกำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของเธอ ขณะเสียชีวิตเมดิสันมีอายุ สิบเจ็ด ปี ผู้รอดชีวิตมีเพียงหนึ่งเดียวคือเจสัน เพราะคิตตี้ไม่ได้เลือกที่จะยิงเขา คริสตี้ตั้งใจ เธอเลือกเทเลอร์และเมดิสัน เธอจงใจ เธอต้องการให้เจสันรับรู้และเข้าใจ เธอต้องการให้เขาเข้าใจความรู้สึกของการสูญเสียคนที่รัก เธอต้องการให้เจสันต้องอยู่อย่างทุกข์ทรมานใจไปตลอดชีวิตของเขา ในความคิดที่บิดเบี้ยวของคริสตี้ เธอต้องการแก้แค้นเจสัน ต้องการให้เขารับรู้ถึงการสูญเสียคนที่รัก ว่ามันจะรู้สึกอย่างไร เจสันถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และเขาต้องเข้ารับการรักษาอาการบาดเจ็บทางจิตใจ ปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัวในประเทศสหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุเกิดจากหลายปัจจัยทั้งทางเศรษฐกิจสังคม ภาวะของโรคจิตและโรคซึมเศร้าที่เพิ่มสูงขึ้นทุกปี แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคนยามมีต้องเก็บ ยามเจ็บต้องจำ ยามทำต้องคิด ยามผิดต้องแก้ไข ยามแค้นต้องรู้จักให้อภัย ยามท้อแท้ไม่เหลือใคร ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง